แต่ถ้าเมื่อไหร่คุณไม่ได้เป็นบริวารใคร คุณไม่ได้ทำคุณทำเพื่อตัวเองและทำเพื่อครอบครัวแล้วก็ทำเพื่อผู้อื่น คุณจะรู้เลยว่าคุณต้องมีมวลพลังงานเป็นกลุ่มก้อนค่ะ เพราะเวลาคุณเติบโต ทุกคน step การเติบโตครั้งแรกมาคนเดียวเป็นเรื่องปกติครูก็เป็น แต่เมื่อคุณจะต้องไปสู่อีกระดับหนึ่งมันต้องมีคนหนุน มันต้องมีตัวหนุนค่ะสมมุติว่าคุณซื้อสินค้า 1,000 ชิ้นแน่นอนใน 1,000 ชิ้นคุณต้องขายเองเพราะตอนนั้นคุณไม่มีใคร คุณขายเอง 1,000 ชิ้นใน 1,000 ชิ้นคนมาซื้อคุณสมมุติ20 คน 20 คนคุณหมดสมมุตินะคะคุณหมด 1,000 แต่คุณบอกว่าฉันจะขายคนเดียวฉันจะไม่มีทีมฉันจะต้องแบบไปคนเดียวขายคนเดียวคุณฟังให้ดีนะคะ ปึ๊บคุณอยู่คนเดียวแล้วเสร็จแล้วไอ้20 คน คุณไม่เอาเข้าคุณไม่ดูแลขอไม่ดูแลขอทำคนเดียว เสร็จแล้วอ่ะคุณก็ต้องไปเปิดใหม่ 1,000 ถูกต้องไหมคะทีนี้ไอ้20 คนเนี้ยพอของหมดเขาไม่กลับมาซื้อคุณแน่นอน เพราะเขาเห็นดูแล้วว่าคุณไม่คุยคุณไม่สนใจใครคุณขายคนเดียวไม่ทักใครไม่อะไรแน่นอนที่สุดค่ะเขาก็จะไปเลือกซื้อคนที่ friendly คุยด้วย อะไรด้วย ทำให้ 1,000 แรกที่ขายดิบขายดี20 คนกลายเป็น 1,000 หลังต่อมาเงียบก็ต้องหาใหม่ก็ต้องเริ่มใน 1,000 ใหม่อีกเพื่อเก็บกำไรแน่นอนค่ะ มันก็ต้องค่อยๆไปเพราะผู้คนที่มาซื้อคุณเขาซื้อรอบเดียว เพราะสุดท้ายเขาก็จะไปซื้อกับคนที่เป็นแม่ทีมอันนี้เป็นระบบที่ครูจะบอกคุณว่ามันต้องเป็นแบบนี้แต่ถ้าเกิดว่า คุณมีทีม 1,000 คุณดูแลเขาหมดเลย พอคุณหมดคุณไปเปิดมา 1,000 ไอ้20ก็ยังคงเวียนซื้อคุณอยู่ไม่ไปไหนแล้วคุณได้ใหม่อีกไม่รู้กี่คน นั่นแสดงว่า20คนเขาก็ไปขายของเขาด้วยกินด้วยเขาก็ไปต่อของเขาพอเขาไปต่อของเขาไอ้ตัวคุณก็ต่อของคุณอีกเพราะคุณทำงาน2แฉกคือขวากับซ้าย แฉกขวาคุณขายเองแฉกซ้ายอีก20คนเมื่อกี้ที่ติดตัวคุณก็ไปขายให้ลูกหลานเหลนโหลนเต็มไปหมดเลยเต็มบ้านเต็มเมืองไปหมดเลยส่วนตัวคุณก็ยังขายได้คนใหม่ไปเรื่อยๆ คุณเห็นอะไรไหมว่า แบบนี้ไม่รวยไปถึงล้านจะอยู่ไหวเหรอ คุณจะอยู่ไหวเหรอคะ เพราะคุณยังคงขายเองอยู่แล้วส่วนที่คุณขายเองสมมติว่าคุณขายได้5คน10คน5คน10คนเนี้ยเขามีคนของเขา วันนี้คุณอาจจะบอกว่าคุณเก่งคุณขายได้ตั้ง20คน แต่คุณลืมไปหรือเปล่าว่าไอ้20คนเก่งกว่าคุณก็มี 20 คนนั้นน่ะอาจจะเป็นเจอมหาเศรษฐีไปเจอเจ้าของเหมืองแร่ไปเจอเจ้าของโอ้โหเพชรไปเจออะไรอย่างนี้ก็เป็นได้เพราะฉะนั้นวันนี้คุณ อย่าทะนงว่าฉันจะรวยคนเดียวฉันจะทำคนเดียวถ้าทำมันทำได้แต่มันก็อาจจะพอกินบ้างไม่พอกินบ้างอาจจะต้องอยู่แบบนี้ค่ะไปตลอดแต่ถ้าคุณจะใช้ NLP ในการเปลี่ยนชีวิต เราต้องใช้มวลพลังงานค่ะเพราะฉะนั้นหากลุ่มหาก้อนก่อนวันนี้เราอาจจะอยากเริ่มต้นกับครูแค่เพียง300บาทแล้วลองเข้ามาเราไม่ได้เอาเงินคุณนะคะหมายถึงว่ามัดจำ300บาทแล้วก็ลองขายดูแล้วทีมงานแม่ทีมเป็นคนส่งให้คุณไม่ต้องเสียเงินอะไรเลยพอขายครบ20ชิ้นคุณก็รับ300ไปแล้วรับกำไรไปเต็มๆไม่ต้องลงทุนอะไรเลยไม่ต้องจ่ายเงินอะไรเลยยกเว้นมัดจำ300พอขายครบตามเรทต่ำสุดคุณรับกำไรพร้อมกับเงิน300คุณคืนไปเพื่ออะไรคะ จริงๆเราไม่ทำก็ได้นะเพราะว่ามันไม่ได้สนุกเลยนะทุกคน แต่ที่เราทำหนึ่งเพราะเราเปิดโอกาสให้หลายๆคนได้มาเรียนรู้วิธีการขายค่ะได้เข้ามารู้จักแบรนด์นพเก้าได้เข้ามาดูครอบครัวนพเก้าว่าเป็นยังไงขายดีจริงไหมหรือว่ามาโกหกอยู่หน้าฟีดไปวันๆ เมื่อคุณเข้ามาคุณจะรู้เลยว่าโอ้แม่เขาขายดีจริงๆดูซิคนนี้ก็500คนนี้ก็300เขาเปิดไปกินชาเขาเปิดไปกินกันนะลูกค้าทีละ100อ่ะทุกคน ล่าสุดพี่นาโคราช จะมาเปิดอีก 1,000 เอากรี๊ดไหมทุกคน คือขายดีกันไม่รู้จะขายดียังไง นะคะ ถึงบอกว่า เราอะ ทุกคนเงิน300บาทเราไม่ได้เอาของคุณแล้วก็ไม่มีทางที่จะโกงด้วย ทำตามเงื่อนไขค่ะขายหมดภายในกี่เดือนคะทุกคนเขียนมาสิ ขายหมดภายใน แค่20ชิ้น รับกำไรไปเลยตามที่ขายได้จริงแล้วก็คนส่งให้คุณคือแม่ทีมนะคะเพราะฉะนั้นแม่ทีมจะหักค่ากล่องค่าส่งเรียบร้อยเลยนะคะแล้วก็หักเหลือกำไรเท่าไหร่คุณเอาไป90วัน เห็นไหมให้คุณมาทดลองงาน90วัน